นี้
คือตั้งแต่ตอนทำซีรีส์แล้วฮะก็คือตอนเล่นมันก็เป็นครั้งแรกเนาะแล้วอันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบครั้งแรกที่เราแบบได้มาเจอทุกคนแล้วก็แบบได้มาสัมภาษณ์ข่าวแบบไมค์เยอะแยะแบบนี้ด้วยตื่นเต้นจริงๆครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับเป็นประสบการณ์ใหม่
อืมใช่ครับ
ได้เห็นแฟนๆที่มาให้กำลังใจเราไหมคะมีป้ายฟงป้ายไฟอะไรอย่างงี้
ดีใจครับผมเห็นโบกมือเมื่อกี้ก็โบกมือตามไป
เออ
ไม่เคยคิดเลยชีวิตนี้จะมีป้ายไฟของตัวเอง
<laughs> ใช่ครับ
คือตอนซีรีส์ on อ่ะเราได้เห็น feedback อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมเอ่ย
ครับก็มีจะมีมาเรื่อยๆเลยนะครับทั้งแบบทั้งคอมเมนต์บ้างชมให้กำลังใจมีแบบมีมาเรื่อยๆจนเราตกใจกันเลยแบบแรกๆเราไม่รู้เลยว่าต้องทำตัวยังไงกันแบบอุ้ยไอเติ้ลมาเต็มไปหมดเลยมาจากไหนไม่รู้
ใช่คือเราไม่ได้คาดหวังเอาไว้ขนาดนั้นขนาดเหมือนมีตอนประมาณ EP 5ครับก็มีติดเทรนด์ Twitter อันดับ1ครับผมตอนนั้นก็แบบเอ้ย
ใช่แบบ ตื่นเต้นฮูดแทบจะกรี๊ดกันลั่นห้องเลย
โอ้ my god อะใช่ คือแล้วเราก็ได้มาดูแบบว่าทั้งคอมเมนต์ข้อติชมต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทางช่อง YouTube หรือว่าที่เขารีวิวมาครับผมก็แบบ
ใช่ครับ
ดูแล้วรู้สึกว่าแบบ มันเราตั้งใจทำแล้วเขาก็แบบ
คุ้มค่ากับ
คุ้มค่ากับการที่ใช่
ทำไปเต็มที่แล้วมีคนเห็นความตั้งใจของเรา
มันเป็นเรื่องแรกของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆก่อนหน้านี้มันยากไหมอ่ะ กว่าจะได้ออกมาเป็นผลงานแบบให้แฟนๆได้เห็นกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ยากแบบยากมากเพราะว่าด้วยผมกับเติ้ลเนาะใหม่กันทั้งคู่ไม่เคยทำวงการบันเทิงกันเลย
ใช่
ทั้งแบบถ่ายแบบก็ยังไม่เคยกันเลย
อืม
ใช่แล้วแบบแต่เราโชคดีที่ว่าเหมือนเรื่องเนี้ยเรามีเวลาเยอะเราเลยได้เวิร์กช็อปได้ลองอะไรหลายๆอย่าง แต่ต่อให้เราจะซ้อมมายังไงพอถึงของจริงก็ยังยากอยู่ดีเพราะแบบมันก็ไม่เหมือนกับตอนเวิร์กช็อปเนาะเวลาถ่ายจริงมีทั้งแบบตังเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเยอะแยะไปหมดใช่
จริงๆเหมือนเรื่องเนี้ยทั้งตัวผมแล้วก็ตัวพี่แมนเองต้องแบบขอขอบคุณทุกคนที่แบบเอ้ยเลือกมาแล้วก็แบบว่า
ครับ
ตั้งแต่หลังจบมาก็แบบทุกคนก็เข้ามา support มาดูกันเพราะมันเป็นเหมือนโอกาสของคนคนหนึ่งจริงๆครับเหมือนกับตัวผมและตัวพี่แมนแบบว่าไม่ได้มีฐาน support อะไรมาอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่ายอด
ใช่ครับ
follower หรืออะไรก็ตามฮะแต่ว่าก็ยังแบบได้รับโอกาสนี้มาครับผมก็พยายามให้ดีที่สุดแล้วกันให้ผลงานออกไปดีที่สุด
ใช่รู้สึกแบบยิ่งพอเห็นแฟนเรายิ่งรู้สึกอยากตั้งใจทำเพื่อให้เขาได้เห็นงานของเราเพิ่มอีกอะไรขึ้นไปอีก
ใช่
เพิ่มขึ้นเยอะไหมคะยอด follow ของเรา
ก็ตอนนี้17,000 แล้ว
เออใช่ก็ประมาณ 17K จากตอนแรกแบบ 3,000
ใช่3,000 2,000 ฮะ
<laughs> ใช่แบบเยอะมาก
คือถ้าปกติเขาคงไม่น่าจะเลือกผมมาเล่นซีรีส์วาย
<laughs> เราก็งงเหมือนกันเอ๊ะทำไมเราได้นะได้จริงเหรอ
ใช่
เรามีวิธีการแบบว่าปรับตัวยังไงบ้างเพราะว่าอย่างมีคนติดตามมากขึ้นเราได้กลายเป็นเหมือนคนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เรา รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ เราก็ใช้ชีวิตของเราเนาะแบบพยายามเป็นตัวเองพยายามเป็นตัวของตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเออถ้าเราเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันก็คือดีที่สุดอยู่แล้วใช่อยากให้แบบเขาเห็นตัวตนของเราจริงๆว่าเราเป็นยังไงใช่ครับ
อืม อืม ครับผมก็แบบที่พี่แมนพูดนะคือมันก็เป็นเหมือนแบบอาชีพอาชีพหนึ่งเหมือนกันแค่แบบว่าสิ่งที่มันแตกต่างออกไปก็คือแฟนคลับที่เข้ามาแล้วมันแบบมีความสำคัญกับผลงานของเรามีความสำคัญกับชีวิตเรามากจริงๆครับผม
ใช่ครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่แบบมา support กันครับ
มองงานในอนาคตไว้ยังไงบ้างสำหรับเราสองคนในวงการ
โหยก็ ตอนนี้ก็คือเหมือนพอตอนแรกเราก็ไม่เคยลองนะแต่พอเราได้ลองเนี่ยเรารู้สึกว่า งานวงการทำแบบวงการบันเทิงหรือการถ่ายซีรีส์เนี่ยมันมีเสน่ห์
ใช่
เหมือนเราได้ไปเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราไม่เคยเป็นมาทั้งชีวิต
อืม
ทิ้งตัวเองไป20 ปีเพื่อไปเป็นคนอื่นในเวลา3
อ่า
เดือน6 เดือน ใช่เรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากเราก็แบบอยากที่จะลองอยากที่จะอยู่กับตรงนี้เพราะรู้สึกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ลอง
ใช่
ครับ
คือเราทั้งสองคนเคยคุยกันฮะคือเราไม่ได้ชอบแค่แบบณตอนที่แบบว่าผลงานมันออกมาแล้วแต่เราชอบตั้งแต่แบบ
อืม
process ที่แบบว่าเราเวิร์กช็อปด้วยกันมาครับผมมันมีอะไรมากจริงๆครับผมที่แบบช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ของเราทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็ถ้าถามว่าแบบอนาคตจะเป็นยังไงก็แบบจริงๆก็ยังไม่แน่นอนฮะตอนนี้เพราะว่าแบบก็ยังไม่ได้แบบว่า100%สำหรับว่า
ใช่ครับ ใช่
ลงหลักปักฐานหน้าเป็นงานแบบการแสดงแต่ว่าคิดว่าแบบ
ใช่ด้วยแบบความสามารถเราด้วยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงจุดไหนแต่ก็แบบก็อยากจะพยายามให้เต็มที่
เออด้วย ใช่ก็ ให้เป็นเรื่องของแบบโอกาสอนาคตข้างหน้าแล้วกันเราก็แบบว่าคิดว่า ยังไงมันก็เป็นงานที่เรารักเนาะถ้ามันเป็น
ใช่ครับ
งานรองก็ยังเป็นงานรองของเราได้อยู่ดีครับผมไม่ว่าจะยังไง
ใช่ขอโอกาสด้วยนะครับ
ครับผมผู้ใหญ่ใจดีครับผม
อย่างเราสองคนเหมือนสนิทกันอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างทำให้มันทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นหรือว่ายากหรือว่าอะไรไหมเวลาเข้าฉากดราม่าเข้าฉาก love scene อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแมนว่าสำหรับส่วนตัวแมนเนาะคนแบบแมนรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเยอะมากพอแมนได้เล่นกับเติ้ลเพราะว่าเหมือนแบบมันจะตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วเหมือนพอเราได้การบ้านมาอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็จะคุยกับเติ้ลก่อนเลยพอได้มาคืนนั้นว่าแบบไอ้เติ้ลโทรไปไอ้เติ้ล
อ่ะคุยเลย
เออไอ้เติ้ลเราจะทำยังไงดีแบบซีนนี้
คุยเลย
อ่า
เราอาจจะเล่นออกมาให้เป็นรูปแบบไหนหรือแบบอันนี้เรายังงงอยู่ว่าเราจะส่งอารมณ์กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบช่วยกันตลอด
อ่า ก็ดีฮะมันเหมือนกับว่าพอเล่นกับคนที่เรารู้จักแล้วเราสนิทเราเหมือนกับสามารถแชร์ความคิดได้ของเรามันเหมือนกับเราทำงานไปแล้วเราแบบไม่ได้มีหัวเดียวแล้วเรามีสองหัวเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ จากที่แบบกดดันกดดันตอนแรกเนาะแต่เหมือนแบบเรายังรู้สึกอุ่นใจเพราะว่าเรารู้ว่าตอนเนี้ยมีคนหนึ่งที่กดดันกับเราอีกคนหนึ่งที่พยายามไปกับ
ใช่
ก็
เรา
แล้วพอเป็นพี่แมนที่แบบเป็นคนสนิททำให้แบบ
เออ
เราพร้อมแชร์ในทุกๆเรื่องฮะ
อืมใช่ครับ
แล้วมันไม่เขินเหรอคะเวลาที่แบบว่าเออต้องเข้าฉากจูบกันอะไรอย่างเงี้ย
เขินเขิน
เขินเนาะเขินนะ
<laughs> ก็แบบด้วยเหมือนการเนื้อเรื่องมันเนาะมันแบบมันบิ้วมาด้วยมันก็แบบมีเขินบ้างตามเนื้อเรื่องแต่รู้สึกว่าแบบถ้าในเรื่องของการแสดงที่แบบ มันเคอะเขินมันทำให้เล่นยากขึ้นไหมเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขึ้น
อ่าใช่มันยิ่งทำให้แบบ
มันง่ายขึ้นเข้าอารมณ์ได้เร็วขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ง่ายขึ้นง่ายขึ้นใช่
อะไรยากกว่ากันคะ love scene กับดราม่า
โอ้ย
อืมมันเป็นแบบเหมือนคนละ part เนาะ
ไม่ใช่มันคือแบบต่างกันเลย
อ่า
อ่าอ่าใช่
อ่ะใช่แต่แบบ สำหรับแมนนะแมนว่าดราม่ายากกว่า
อ่า
อืม
แต่สำหรับไอเติ้ลนะไม่
ว่า
<laughs>
ด
ไง
ก็คงอีกแบบหนึ่ง
ดราม่ายากครับคือดราม่ามันเป็นแบบซีนที่แบบว่าเราใช้พลังงานเยอะครับผมแต่เลิฟซีนเราก็แบบ
อืมใช่
พยายามปล่อยให้มันเป็นไปตามแบบธรรมชาติของคนเรามากกว่าครับผม
ครับ
ครับผม
พอเราได้ดูผลงานเราแล้วเราแบบให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีคะ
ผม
พอใจกับผลงานชิ้นแรกของเราไหม
ไม่กล้าให้เลย
อ่ะ
เรียกว่า คือพี่แมนกับผมอะเคยคุยกันก็คือแบบวางเอาไว้แหละว่าแบบ5
อืม
เต็ม 10อะไรอย่างงี้ส่วนแบบอีก5ที่เหลือให้เป็นแบบว่าคนอื่นที่เข้ามารับชมอะไรให้แบบมาใส่เพิ่มแล้วกัน
ใช่เพราะว่าแบบเหมือนงานชิ้นเนี่ยมันไม่มีทางออกมาได้เลยถ้าสมมติว่ามีแค่ตัวเราคนเดียวมันมีทั้งทีมงานทั้งเบื้องหลังทั้งตากล้องทีม production ทีมตัดต่ออะไรทุกอย่างทำให้มันออกมาได้เยอะขนาดนี้ถ้าเป็นรวมกันเนี่ย
ใช่ อาร์ต รวมถึงผู้กำกับ
ใช่ครับก็จะรู้สึกว่าถ้ารวมกันมันก็คือได้เป็น10แต่ถ้าสมมติว่าตัวเราคนเดียวไม่มีทางทำได้10แน่นอน
ใช่ครับผม
ครับ
ช่วยได้เยอะไหมคะพี่
รวม ผู้กำกับด้วยครับผู้กำกับด้วยครับ
<laughs>
ผมก็ต้องอีก5เอาไว้แบบให้แฟนๆที่เหลือครับผมเข้ามาโหวตให้แล้วกันว่าให้เพิ่มเท่าไหร่ดีครับผม
ใช่
ถ้าอนาคตก็อาจจะมีโอกาสได้เจอแฟนมากขึ้นเนาะ
ครับ
ให้ฝากแฟนๆติดตามดีกว่าเผื่อตาม IG เราตามดูซีรีส์เราอย่างนี้
ครับก็สำหรับแฟนๆทุกคนนะครับก็ก่อนอื่นเลยเรารู้สึกแบบเราอยากขอบคุณทุกคนมากที่ทั้งเข้ามา support เราให้กำลังใจเราหรือแม้แต่คอมเมนต์เราก็ดีใจนะเพราะแบบเรารู้สึกว่าเราได้รู้ว่าเราพลาดตรงไหนบ้าง ไหนจะแบบอย่างมางานก็โอ้โหมีส่งให้กำลังใจส่งอะไรมาเต็มไปหมดเลย ครับก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับติดตามของแมนก็จะเป็นมาแมนมี N ทั้งหมด6ตัวครับ IG
ครับผมก็ของลิตเติ้ลนะครับก็ขอฝากไม่ฝากอย่างอื่นแล้วกันก็เป็นคำขอบคุณแล้วกันครับผมที่แบบทุกคนได้เข้ามาตั้งแต่แบบมันเป็นเหมือนกับ ร่วมเดินมากันมาแล้วเราแบบ
ใช่ใช่
พร้อมที่จะอยากเดินต่อไปเรื่อยๆครับผมก็ฝากติดตามมาไว้ด้วยครับสำหรับพี่แมนแล้วก็ตัวเติ้ลเองก็ IG เดี๋ยวฝาก IG เอาไว้นะครับก็เป็น lit.title ครับผม
วันเสาร์5 ทุ่มนะครับ
เออ <laughs> โอเคเนาะทุกคนโอเคครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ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 